ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อวานนี้ กับทั้งเมื่อเช้านี้ และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร อีกวาระหนึ่งในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ Chulalongkorn University รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลอัญเชิญ ใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา พระราชทานเหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ตามที่คณบดีแต่ละคณะ ผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ และรองอธิการบดี ซึ่งรับผิดชอบภารกิจด้านต่างๆ จะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิต Chulalongkorn Mahาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท พยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวจุฑารัตน์ทองสลับ นางสาวชนิพายอยืนยง นายฟอซานซาปุตรา นาวาอากาศตรีหญิงภัทรมนทัพสูงเนิน นางสาวอรพินจุนมุกสิ พยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกันธิดาพันธรังสี ร้อยโทหญิงกันธิกาสายปัญญา นายกำพลอินทรทกูล นางสาวกุญญานิจพงษ์วงหนูพเนา เรือโทหญิงจันทรพูนพิพัฒน์ นางสาวจุฑาทิพย์คชวโร นางสาวชนินาถชำนาญดี นางสาวชุติมาพรโกมล นางสาวโชติกาทองหล่อ นางสาวนิชนันพันเสถียร นายดุสิตกล่ำถึก นางธนิการกฤษณะ นางสาวนรีการกันกำเนิด พันตำรวจตรีหญิงนิรัชพรเกิดสุข นางสาวเบญจมาศแสงสว่าง ร้อยเอกหญิงปริยาพรพฤกษหิรัน นางประวรรณรัตน์ชินบุตร นายปัณวิทย์มูลแก้ว นางสาวพัชรพรคำภูมี นางสาวพัชรินทร์พรหมโคตร นางสาวพันนิตาแสงขำ นางสาวพิมรดาเปี่ยมสุขวิไล นางสาวภัทราพรหมานมุ้ย นายยศพันธ์นามสง นางยุวรีพาลี พันตำรวจโทหญิงรัชดาพรบุญสนอง นางสาวรัชดาพรแสนเมือง นางสาวรัชนีพระราช นายราเชนสุโธ นางสาวรุ่งเทวินสัมพันธ์ นางลินดาอ่องนก นางสาววริษฐาพรกิจวรกุล นางสาววันธนีงามวงศ์ นางสาววัลภาอรัญภูมิ นางสาววิชาดาใหญ่สมบูรณ์ นางสาววิภาดามงคลเพชร นางสาวสิริรัตน์สิริสุรชัชวาล นางสาวสุดารัตน์ทิพพินิจ นางสาวสุพรรณรัตน์รินสาธร นางสาวสุภัสราสิมมา นางสาวอภิวาทศรีกาศรี นางสาวอรุณกมลทราบรำ นายฮารูนอิหม่าม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านายเจียโรจน์ มีวาสนา ผู้เป็นบัณฑิต Chulalongkorn University ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จาก Chulalongkorn University อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร Chulalongkorn University ประจำปีการศึกษา 2565 ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องให้ปริญญากิตติมศักดิ์ ทั้งขอขอบใจมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก ที่มอบปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชากายภาพบำบัดแก่ข้าพเจ้า คำว่าอิสระทางความคิด ต้องมีอิสระทางความคิด เป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการ จนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่น ถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คำว่าอิสระ แปลว่าเป็นใหญ่ เป็นไทยแก่ตัว ไม่ขึ้นแก่ใครๆ แต่ความเป็นใหญ่ทางความคิด ไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ ความคิดรอบด้าน จะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ ต้องอาศัยการสะสมความรู้ กลั่นกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัด จึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิด นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้ เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิด บังคับบัญชาความคิดได้ การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐาน ไม่ฟังความคิดผู้อื่น ไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่ เรียกได้ว่าเป็นทาสของความคิด ถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำ เมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อน อาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฟันกัน บัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมาก จึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่า จะได้รู้จักใช้ความคิด รู้จักไตร่ตรอง ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักเสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่า ความคิดอ่านของตนถูกต้อง เป็นประโยชน์รอบด้าน เป็นคุณต่อบ้านเมือง ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งหลาย เป็นผู้มีอิสระทางความคิดอย่างถูกต้อง สามารถทำคุณประโยชน์แก่ตนเองและประเทศชาติ เชิดชู Chulalongkorn University ให้เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าสืบไป และขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาประชุมกันณที่นี้ ประสบความสุขสวัสดีจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นพระภูมิบาทบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามินทร์ พระโยสายิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ยอดเอ๋ยพระยอดฟ้า พระบุญญาธิการไกร ทะปกป้อง ประคองไทย ประดุจ เทพ บิดาถนอม พระดุงลูก พระเดิมรัก มีภักให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญไทย ข้าพระบาท บัณฑิต Chulalongkorn University ทิวานี ทั้งกายใจ ปลื้มประโนด พระบทสี พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือไปยกาธิราชบดี พระหฤทัย พระจักรี คือสุขทุกข์ ของประชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาดเท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระสก ไทย ให้เล่า เรียนข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ถ้วนหน้า จำนงจำเนียนถวายชีพเพื่อภาค เพียร เทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอคุณพระ รัตน ต ย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรี นิรันดร์เทอญ